ตัวตลกสยองหลอกล่อเด็กเข้าป่า ในช่วงที่ผ่านมามีผู้คนได้พบตัวตลกที่น่าขนลุกไปทั่วนอร์ทและเซาท์แคโรไลนาประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมมีผู้พบเห็นตัวตลกที่มีใบหน้าสีขาวน่าสยองที่คอยใช้เงินเพื่อหลอกล่อให้เด็กเข้าป่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดูเหมือนว่าเจ้าตัวตลกสยองเนี่ยจะโผล่ไปทั่วนอร์ทแคโรไลนา เมื่อวันที่ 4 กันยายนราว 2 ทุ่มครึ่งเหตุการณ์คล้ายกันได้เกิดขึ้นในวินสตันเซเลมเด็ก2 คนได้เห็นตัวตลกพยายามที่จะล่อให้เด็กเข้าไปในป่าพวกเขาจึงได้รีบวิ่งหนีออกมาแจ้งตำรวจ4 ชั่วโมงต่อมาก็มีคนเห็นตัวตลกตัวที่2ห่างออกไปราว3 กิโลเมตรใช้ขนมล่อเด็กเข้าป่า แต่ว่าเด็กพวกนี้นอนดึกจังเนาะ2 วันต่อมาบนถนน Old Ridge Road ชายคนหนึ่งรายงานว่าได้เห็นตัวตลกใกล้กับป่าในขณะที่เขายืนอยู่บนระเบียงของบ้านเขาก็เลยคว้ามีดฟันอ้อยออกไปไล่ตัวตลกออกไปจากบริเวณได้สำเร็จ ตัวตลกอาละวาดแบบนี้ถ้าคุณเจอคุณจะรับมืออย่างไรอย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ